อ้าววันนี้มีกล่องอะไรมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ยพ่อขยัน
ระเบิด ระเบิดตกละ
ส่ง กล่องไม้แล้วเนาะน่าจะเป็นทุเรียนเนาะ อย่าหอบมามันหอมหอมทุเรียนดิ
นี่
<laughs> กองเต้จะกินทุเรียนไหม กินไหม
กินเป็นไหม
กินทุเรียนไหมครับ เออ
กินเป็นไหม
กล่องใหญ่ๆกันนี่คือที่ลูกใหญ่อยู่ดอกเนาะ นะ ใช่ไหม
ยายแต่กล่อง
เอ อ ว่าจะได้กินทุเรียนละอีทีนี่เห็นไหมล่ะ
ตรงนี้
<laughs>
ไหนตรงกลาง
หอมห่วยห่วยเลยแฮะ
ไหนตรงกลางมันทั้งตูดเลยทั้ง
เออ ตอนหอบมาน่ะย่าว่ามัน เอมันต้องลูกทุเรียนแน่นอนมันกลิ่นทุเรียนเนาะ
โอ้ย
โอ้เออนะ
ไม่มีแรงปาดเอ้ยเจ้าออกแล้วนะ
ปู แกะให้ดูอะมันเป็นอะไร กองตีก็นั่งรุ่นเลย นี่หิวไหม
มาใกล้ๆเป้มาทางนี้
หิวทุเรียนไหมกองตีน่ะหิวทุเรียนไหม
เปิดหนึ่งสองสามฮึบ
หนึ่งสองสาม
ไหนเอา
โอ้ย ทำไมหลายชั้นไว้ล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> ก็หลายชั้นแท้ห่อหลายห่อมาดีแล้วอะ
โอ้ยโอ้ย
มันแน่นไหม
ห่อมาดีแล้วอะ
โอ้ยเอากระดานมาก่อน
อ้าว เอาเขาก็กัน
โอ้ย
มันกระแทกแต่ว่าเนาะเดี๋ยวมันจะช้ำมันเนาะ
อะไรล่ะ ทำไมมีชั้นในอีกล่ะ
ฮะ เอาไหม กล่องอะไรอีกแล้วนะ
เอาออกไม่ได้
โอ้ยไม่ได้
เอาให้ปูเอาออกให้ดู
โอ้ยทำมาดีระวัง
ฮะ
โอ้ย มันออกไม่ได้
โอ้ย ใส่กล่องอะไรเนี่ยนะขนาดนั้น <laughs> ฮะ
เดี๋ยวปากท่าน
หนาเลย
ใส่กล่องอะไรเนี่ยนะขนาดว่ามีกล่องสองชั้นสามชั้นอีกนี่เนี่ย ทุเรียนเอ้ยกว่าจะได้กินเนาะเนี่ย <laughs> เดินทางมาไกลเนี่ย ฮะ
ปู
ฮะ
มีตะปูด้วย
มีตะปูอีกเหรอ
โอ้
ตู้ลำโพง
อ้าว ฮะ
ตู้ลำโพงทุเรียนอะไร
<laughs>
ตู้ลำโพง
ไหน ดู
ตู้ลำโพงเบิร์ด
ว้าว
งาน
โอ้ยนึกว่าตันลูกทุเรียน
ก็ทุเรียน
โอ
กล่อง้เว้ย
สงสัยคน ส่งเขากินทุเรียนมา <laughs> ใหม่ๆเราว่างั้นหอมห่วยห่วย
ก
<laughs> โอ
อง้
ยเนาะ
ทุเรียนวะนะเว้ย
หนาเท่าของปูเลย
โอ้ยกองเต้อุตส่าห์ ว่าจะได้กินทุเรียนแล้วเนาะ
ทุเรียน
<laughs> อุตส่าห์ว่าจะได้กินทุเรียนมันเป็นกล่อง
อ้าวมันออกทางไหนล่ะ
กล่องลำโพงเขาซ้ำเนาะโอ้
เนี่ย โอ้ย ทุเรียน
ไหนมาดูใกล้ๆดู แม่อุตส่าห์ตื่นเนาะ ก็เป็นลูกทุเรียน
ทุเรียนลำโพง
กลายเป็น <laughs> เป็นทุเรียนลำโพงได้ไงเนี่ย